สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ปีนี้เป็นปีพุทธศักราช 2566 ครับ เป็นปีเถาะฮะ เป็นปีกระต่าย เป็นปีแห่งการก้าวกระโดดนะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ดีว่ากระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องกระโดด ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะสำหรับให้ SME ตัวเล็กอย่างเราทำธุรกิจเราต้องก้าวกระโดดตามกระต่ายในปีนี้เลย ปีที่แล้วมันเป็นปีเสือครับ เป็นปีขาน ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยมันหนักหนาสาหัสมาก บางคนก็เจ๊งครับ กิจการก็ปิดตัว บางคนก็ฆ่าตัวตาย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเห็นใจแล้วก็น่าเสียดาย มี FC ของผมก็ติดตาม inbox มา ตลอดระยะเวลาที่ผมทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เมื่อปี 2565 เนี่ยผมทำมาเนี่ย113 คอนเทนต์ด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆตามไปย้อนหลังดูนะครับ สิ่งที่ผมทำให้กับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นแนวทางในการที่จะไปพัฒนาใช้กับร้านกาแฟของตัวเอง หรือว่าเอาไป apply ใช้ไปประยุกต์ใช้กับกิจการที่ไม่เกี่ยวกับกาแฟก็ได้ เพราะว่ามันสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้ ช่วงปีใหม่เนี่ยมี FC มีเพื่อนๆมาเที่ยวหาแล้วได้พูดคุยกัน ก็มีอยู่ท่านหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาติดตามผมเนี่ยนะครับทุกคลิปเลย ผมทำเนี่ยแม้กระทั่ง YouTube TikTok Facebook เขาติดตามผมทุกคอนเทนต์เขาบอกว่าปีที่ผ่านมาปีเสือเนี่ยพอรอดพ้นเขี้ยวเสือมาได้ เพราะว่าการได้ดูคลิปผมเนี่ยแหละครับก็เป็นอะไรที่ประทับใจแล้วก็ภูมิใจนะครับที่คอนเทนต์ผมเนี่ยได้ช่วย SME ตัวเล็กๆผู้ประกอบการตัวเล็กๆเพราะผมก็เป็นกลุ่มนี้เหมือนกันทำให้เรารู้ว่าคนตัวเล็กอย่างพวกเราเนี่ยคิดอะไร และสำหรับในปี 2566 ปีนี้นะครับปีกระต่ายปีนี้ทั้งปีเลยนะผมเนี่ยก็จะทำคอนเทนต์จะพยายามทำทุกวันนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีไอเดียไปประยุกต์ใช้กับกิจการของตัวเอง ตัวผมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมทำกิจการอยู่ 2 อย่างครับก็คือทำกาแฟนะครับตั้งกระปุกคั่วผลิตเครื่องชง แล้วก็ทำคอร์สเรียน งานที่ 2 ผมเป็นเจ้าของรีสอร์ท The Hub เอราวัณรีสอร์ทมีแพพักนะครับแล้วก็มีวิลล่าอยู่บนบกมีทั้งหมด 47 ห้องบนพื้นที่ 7 ไร่ ซึ่งรีสอร์ทเนี่ยผมทำมาปีนี้เป็นปีที่ 24 แล้ว ที่ผ่านมานะครับผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องกาแฟมาโดยตลอด ช่วงปีใหม่นี้นะครับก็มีไอเดียครับ มี FC บางท่านมานอนพักที่รีสอร์ทผมมาทานกาแฟมาคั่วกาแฟ แล้วเราก็ได้พูดคุยกันครับว่าเขาใฝ่ฝันครับว่าเขาเนี่ยอยากมีรีสอร์ทขนาดเล็กทำไมพี่หน่องไม่ทำรีสอร์ทขนาดเล็กด้วยล่ะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรีสอร์ทด้วย ซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดี ช่วงโควิด ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดอาจจะมีพื้นที่สัก1ไร่2ไร่ บางคนเนี่ยมีพื้นที่เกษตรอยู่แล้ว เลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์อยู่พวกนี้มันสามารถที่จะซ่อนรีสอร์ทขนาดเล็กเข้าไปในนั้นได้ แล้วเพื่อนๆก็มาสร้างตัวตนอย่างที่ผมทำเนี่ยแหละครับ สร้างตัวตนเพื่อที่จะให้คนเขารู้ว่าคุณเนี่ยเก่งอะไรคุณทำอะไร บางคนเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดให้ฟังว่าเพื่อนผมเนี่ยเลี้ยงไก่ชนนะคนก็จะมาดูไก่ชนเขา เขาก็ทำห้องพักเพิ่ม 3 ห้อง 6 ห้อง ช่วงปีใหม่มานี้เขาก็เต็มนะ เพราะว่าคนมาดูไก่ชนมาปาร์ตี้กันอะไรกันมีที่พักให้แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าในปี 2566 นี้ ผมจะทำคอนเทนต์เพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของการทำรีสอร์ทขนาดเล็กด้วย ดีไหมครับ เพราะฉะนั้นคาเฟ่ร้านกาแฟรีสอร์ทนี่มันไปด้วยกันได้ ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีไอเดียและอยากทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ลองติดตามคอนเทนต์ติดตาม Facebook ผมเพื่อนๆก็จะได้รู้ว่าปีนี้จะทำอะไรกับเพื่อนๆบ้าง สุดท้ายนะครับ ผมก็ขอสัญญากับเพื่อนๆว่าในปีนี้นะครับ 2566 เนี่ยผมจะทำคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับธุรกิจกาแฟแล้วก็รีสอร์ทขนาดเล็ก เพื่อให้เพื่อนๆมีรายได้จุนเจือครอบครัวครับ ใครเป็นหนี้เป็นสินก็จะได้หมดหนี้หมดสินเร็วๆ และที่ผมทำทั้งหมดนี้ให้กับเพื่อนๆได้ศึกษาได้เรียนรู้ไปด้วยกันเนี่ยก็เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันครับ